สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม INfinaTi Boss นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ในเกม Dragon Raja เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการนะครับอัพตัวของสายเลือดชั้นลึกนะครับว่าต้องอัพยังไงนะครับถึงจะคุ้มนะครับต้องอัพยังไงมันถึงจะโหดอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับสายเลือดชั้นลึกนะครับก็คือสายเลือดชั้นลึกเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสู่หน้าสายเลือดกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือนะครับสายเลือดเนี่ยผมจะแบ่งแยกเอาไว้เป็นสอง สอง สองแบบนะครับก็จะเป็นตัวของ พี วี อี หนึ่ง แล้วก็ พี วี อี สอง นะครับก็คือสองอันนี้เนี่ยสายเลือดชั้นลึกสองอันนี้นะครับใช้เหมือนกันเลยนะครับ พี วี อี หนึ่ง คืออะไร พี วี อี หนึ่ง ก็คือการโซโล่นะครับส่วน พี วี อี สอง ก็คือการลงดันกับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับอะไรเงี้ยนะต่อมาก็จะเป็นตัวของ พี วี พี นะครับผมก็จะมาบอกอีกทีนึงนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการบอกไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะมาบอกซ้ำอีกทีนึงก็ได้นะครับโอเคนะครับสายเอ่อส่วนสายเลือดชั้นแรกนะครับสายเลือดอันแรกเนี่ยผมในโหมด พี วี อี ผมจะใช้เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลงระดับสูง ผมก็ใช้เป็นอันนี้นะครับนะ โอเคถ้าเกิดว่าเราลงแบบเบาๆนะครับธรรมดาทั่วไปก็ใช้ตัวของเกินการโหลดนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูสายเลือดชั้นลึกกันดีกว่านะครับสายเลือดชั้นลึกของ พี วี อี นะครับก็คือใช้ได้ทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนะครับก็คือในโหมด พี วี อี นะครับก็เราจะเน้นตัวของ damage กันเป็นหลักใช่ไหมพลังป้องกันอะไรเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องเน้นอะไรมากมายก็ได้นะครับก็คือถ้าเกิดเราลง พี วี พี อะไรเงี้ยนะครับพวกพลังป้องกันอะไรเงี้ยมันจำเป็นมากนะครับคราวนี้นะครับในโหมด พี วี อี นะครับสิ่งที่ผมจะอัพเลยก็คือแถบสี ฟ้านะครับทั้งหมดเลยผมจะอัพทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นความสามารถของ skill แมวปีศาจใช่ไหมนะครับก็คือเราก็ต้องอัพตัวของสีฟ้าให้เต็มก่อนเลยอันแรกนะครับก็คือจะเป็นตัวของเอ่อความเจ้าเล่ห์นะครับภายในแมวปีศาจนะครับอัตราความแม่นยำเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ให้เราเนี่ยอัพไปให้หมดเลยอัพให้เต็มไปเลยนะครับ ต่อมาที่สองนะครับเราก็อัพตัวของละลายไปเลยนะครับไอ้ skill นี้นะครับเอ่อ skill ทำลายนะครับมันจะเพิ่ม damage ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นนะก็ให้เราเนี่ยอัพไปเลยประมาณห้าขั้นก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ทำลายมันก็จะบวก damage มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับต่อมาอันที่สามนะครับอันที่สามนั่นก็จะเป็นตัวของเอ่อเมื่อเราปล่อยนะครับไอพลังงานสูงนะเมื่อเราปล่อย skill ทำลายนะครับ มันจะเพิ่ม damage เวทให้เราเนี่ยต่อเนื่องห้าวินะครับซ้อนทับกันได้สามครั้งนะครับถ้าเกิดเราอัพเต็มเราจะได้เท่าไหร่นะครับเอ่อประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับกันสามครั้งก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือยังไม่บวกกับ skill ทำลายสายเลือดชั้นแรกนะครับอันแรกนะอันนี้คือยังไม่บวกกันแต่ถ้าเกิดบวกกันก็จากเดิมประมาณหกสิบนะครับเพิ่มอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าเยอะนะครับแล้วก็บวกกับเอ่ออันที่สามด้วยนะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอันนี้คือเป็น damage เวทนะนะครับ โอเคนะต่อมาคืออันต่อมานะก็จะเป็นตัวของกรงเล็บนะครับลวงตาแมวปีศาจเนี่ยนะครับเออมันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับก็คือมันจะแรงขึ้นนั่นแหละไอ้ตรงไอ้ลวงตาแมวปีศาจก็คือร่างแยกของเราก็คือในโหมด พี วี อี นะครับเราจะกดกันบ่อยใช่ไหมครับก็คือมันจะมาช่วยเราตีอะไรเงี้ยนะครับก็คือ มันจะสามารถสร้าง damage ช่วยเราได้นะครับก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะบวก damage ให้มันเลยนะครับมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเราอัพไอ้ตัวนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฝั่งขวามือบ้างนะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับไอ้สีชมพูทรมานตัวนี้นะครับคำสาปเลเวนนะครับ มันจะเพิ่มเวลาต่อเนื่องประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับอันนี้คือยังไม่ได้อัพ ถ้าเกิดเราอัพเต็มห้านะครับ มันจะเพิ่มประมาณ สองจุดห้า วินะครับคำสาปเรเวนเนี่ยนะครับก็คือจะเป็น skill นี้นะครับ นี่เลยนะครับคำสาปเรเวนก็คือจะเป็น skill นี้นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยไอ้คำสาปตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะเอ่อสุ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวของสร้าง damage ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา critical นะครับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือศัตรูเนี่ยถ้าเกิดโดนโจมตีประมาณเอ่อห้าวิ หรือว่าโจมตีประมาณ ห้า ครั้งขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ย มันก็จะสามารถนะครับลดตัวของความสามารถของศัตรูลงได้ คือจากเดิมเนี่ยนะครับมันบอกว่าต่อเนื่องประมาณ ห้า วินะครับ คราวนี้เราก็เพิ่มให้มันไปอีกนะครับ ประมาณ สองจุดห้า วิ มันก็กลายเป็น เจ็ดจุดห้า วินะครับ ก็คือปกติแล้วนะครับคำสาปเลเวนเนี่ยปกติแล้วนะครับ มันจะเอ่อต่อเนื่องประมาณแค่ ห้า วินะครับ ถ้าเกิดว่าเรายัดไอ้ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ มันจะเพิ่มประมาณอีก สองจุดห้า วิ กลายเป็น เจ็ดจุดห้า วินะครับ เท่าที่ผมเข้าใจก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเหลืออยู่ประมาณ ห้า แต้มนะครับ ห้า แต้มตัวนี้เนี่ยเอ่อในโหมด พี วี อี นะครับ ในโหมด พี วี อี เนี่ยฟื้นฟูพลังจิตมันก็จำเป็นนะครับ ฟื้นฟูพลังจิตเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพไปตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็คือพลังจิตนะครับ มันจำเป็นนะ ถ้าเกิดว่าพลังจิตหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้นะครับ มันจะเป็นอุปสรรคสำหรับคนเล่นริปเปอร์นะครับ ก็คือเอ่อมันจะมี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ช่วยในการฟื้นฟูตัวของพลังจิตเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเหลือ สอง แต้มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะอัพอะไรดีนะครับ จะอัพอันนี้ไหมนะครับ ขีดจำกัดของพลังจิตเพิ่มขึ้น ห้า แต้มนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของเออโซ่ฝันร้ายนะครับ cooldown ลดลงประมาณ หนึ่ง วินะครับ ประมาณเอฟเฟกต์นะครับ ประมาณ หนึ่ง วิ สอง วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะอัพอันไหนนะครับ นี่สามอย่างเออสองอย่างนี้นะครับให้เลือกเลยนะครับสองอย่างนี้ให้เลือกนะครับ แต่ว่าผมจะอัพตัวของเอ่อ skill เอ่อการแตกนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของโซ่ฝันร้ายนะครับ ผมจะอัพอันนี้แทนนะ ปึ๊บโอเคนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบ cooldown ลดลงประมาณ สอง วินะครับ คือจากเดิมแล้ว cooldown มัน cooldown อะไรวะ ลืมนะครับ จากเดิม cooldown มันประมาณ เจ็ด วินะครับ ลดลง สอง วิก็เหลือประมาณ ห้า วินะครับ ก็มันก็ยังใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ เอาไว้ถ่วงเวลาให้พลังจิตของเรามันฟื้นฟูได้เต็มหลอดก็พอดีเลยนะครับ ห้า วิก็เต็มหลอดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของเอ่อ พี วี พี นะครับ ซึ่ง พี วี พี เนี่ยเอ่อผมได้ทำให้ดูไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะทำให้ดูซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับ ก็คือ พี วี พี นะครับ อันแรกเลยคือความเจ้าเล่ห์ไงก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ ความแม่นยำมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผม ต่อมาอันที่สองให้เป็น skill ทำลาย damage เพิ่มขึ้นครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็นตัวของ damage เวทของ skill ทำลายเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวของเอ่อทรมานเหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่เหมือนกับคล้ายๆกับ พี วี อี เลยนะครับ พอเราใส่ตัวของทรมานเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะเหลือเอ่อกี่แต้มไม่รู้นะครับมันจะเหลือกี่แต้มไม่รู้เอ่อคะแนนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับของผมมีประมาณยี่สิบหกแต้มนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราอัพตัวของทรมานเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยมาอัพตัวของไล่ล่าเลยครับผมสามแต้มนะครับอัพไปเลยไล่ล่าถามว่าทำไมต้องอัพไล่ล่านะครับไอ้ไล่ล่าเนี่ยเอ่อการสร้าง damage นะครับมันจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าศัตรูมันติดสถานะกลัวนะครับติดกลัวของเรานะเอาง่ายๆนะทำให้ศัตรูมันติดกลัวก็ง่ายแค่นิดเดียวนะครับโดยการที่เราใช้โซ่ฝันร้ายนะครับขึงกับศัตรูไว้นานประมาณห้าวินะครับพอเกินห้าวิปุ๊บเนี่ยตัวของศัตรูนะครับมันจะติดสถานะกลัวและคราวนี้คนที่ติดสถานะกลัวนะครับเราจะสามารถนะครับสร้าง damage เพิ่มขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ ต่อมาเอ่ออันที่นะครับอันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> อันที่ห้านะครับอ่ะอันที่ห้านะครับอันที่ห้าเนี่ยก็ต้องอัพเป็นตัวของอุณหภูมิเหมือนเดิมเลยนะครับฟื้นฟูพลังจิตเร็วมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอันสุดท้ายนะการแตกครับผมสองแต้มเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือการแตกเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอัพเต็มสีได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับก็คือ cooldown ของ skill เอ่อโซ่ฝันร้ายนะครับมันจะลดลงประมาณเท่าเท่าที่ผมจำนะครับเออเท่าที่ผมเอ่อเดาเอานะครับน่าจะประมาณสี่วินะครับคือปกติแล้วนะครับตัวของโซ่ฝันร้ายมัน cooldown เจ็ดวิใช่ไหมครับมันถูกลด cooldown ลงประมาณสี่วินะครับ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ เออมันก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่วินะครับสี่ประมาณ สามสี่ วิอะไรประมาณนั้นแหละนะครับก็คือ cooldown มันจะน้อยมากๆเลยนะครับ เอาง่ายๆก็คือเราจะสามารถใช้ตัวของ โซ่ฝันร้ายเนี่ยได้บ่อยมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับสำหรับ พี วี พี ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับสายเลือดชั้นลึกนะครับก็เป็นประมาณนี้ส่วน พี วี อี นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ พี วี อี เนี่ยเราจะเน้นตัวของสีฟ้าเนี่ยเป็นหลักนะครับแล้วก็สีชมพูก็ เออแล้วก็สีชมพูนะครับส่วนสีเขียวนะครับ ตัวของไล่ล่าเนี่ยในโหมด พี วี อี เนี่ยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าตัวของ monster อะไรประมาณนี้นะครับมันส่วนมากมันจะขัดไม่ได้นะครับนะเนาะโอเคครับสำหรับสายเลือดชั้นลึกก็เป็นประมาณนี้นะครับจัดตามผมได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเสริมอะไรนิดนึงนะครับเกี่ยวกับตัวของเซตนะครับสำหรับคนที่คนที่ยังเก็บเซตไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะแนวแนวทางนะครับว่าเอ่อริปเปอร์นะครับมันต้องใช้เซตอะไรกันแน่นะครับประมาณนั้นนะโอเคนะครับส่วนเอ่อเซตนะครับมันจะอยู่ในเอ่อตรงนี้นะครับเซตเนี่ยส่วนมากนะครับเขาจะเน้นตัวของสีเขียวกันเป็นหลักนะครับตัวของหมาป่าอะไรนะตัวของแผนหมาป่าร้ายนะครับก็คือส่วนมากเขาจะเน้นสีเขียวเป็นหลักเพราะว่ามันเป็น damage เลยนะครับก็คือจะเป็น damage M นะครับถ้าเกิดว่าใครเก็บตัวของสีสีเขียวครบหกแล้วนะครับเราก็จะได้โจมตี M มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเนาะก็คือแล้วก็มาดูความสามารถข้างล่างครับถ้าเกิดว่าเราเก็บครบหกชิ้นอะไรเงี้ยนะครับมันจะบวกปัญญาสี่ร้อยนะครับเมื่อโจมตีนะครับ skill ที่เอ่อ skill นะครับแรงแค้นอันนี้มันจะเป็น skill ของคนอื่นนะครับก็คือของเราเนี่ยค้อนพิฆาตนะครับ cooldown ลดลง หนึ่งจุดแปด วินะครับนะครับมันจะ cooldown ลดลง หนึ่งจุดแปด วินะครับก็แค่วิเดียวนะครับ cooldown มันต้องเก้าสิบวินะครับก็ อย่างน้อยมันก็ลด cooldown ให้เราหนึ่งวินะครับ แล้วก็ได้พวก damage อง damage M อะไรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นบ้างนะครับ ว่าเราได้ตัวของสีเขียวครบหมดแล้วนะครับ แล้วคราวเนี้ยที่เหลือเราจะใส่เป็นอะไรดีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ใส่ตัวของเอ่อธนูของทูตนะครับ ชุดเซตธนู ชุดเซตธนูของทูตนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ก็คือไอ้ skill ตัวนี้นะครับ ผมจะดูจากสีชิ้นเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวของสีเขียวหมดแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้มันก็จะมีว่างประมาณสี่ช่องนะครับ สี่ช่องผมแนะนำให้ใส่ตัวของเอ่อทูตนะครับ ธนูของทูตถามว่าทำไมต้องเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูเอฟเฟกต์ของเออสี่ชิ้นของอันนี้นะครับ มันจะเพิ่มว่องไวให้เราสามร้อยนะครับ แล้วก็ เอ่อมันจะทำให้ตัวของ skill ทำลายนะครับ damage เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ หกพัน แต้ม หกพัน คะแนนนะครับ อุ้ยเยอะนะ หกพัน คะแนนนะครับ คือปกติแล้วนะครับ ตัวของเอ่อ skill ทำลายนะครับ ไอ้ skill นี้เนี่ย ความสามารถของมันนะครับ ความสามารถของมันณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เอ่อ damage ของมันนะครับ damage ของมันเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ เก้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบสอง นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวของธนูของทูตเนี่ย มันจะเพิ่ม damage scale ของ skill ทำลายขึ้นมาให้เราประมาณ หกพัน แต้มนะครับ scale damage ของ skill ทำลายของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หกพัน แต้มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวของธนูของทูตอะไรเงี้ยนะครับ เซตธนูของทูตก็คือจะเป็นเซตสีเหลืองตัวนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะ นะครับถามว่าใส่อันอื่นได้ไหมนะครับ ไอการฟื้นตัวของงูอะไรเนี่ย อันนี้ผมก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่สี่ชิ้นนะครับ มันจะบวกกายประมาณสามร้อยนะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ อะไรเนี่ย ก็คือไอตัวของอันนี้นะครับ มันจะเป็นตัวของพลังป้องกันนะสำหรับสีแดงนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดใส่สี่ชิ้นนะครับ damage เอ่ออะไรเนี่ย damage กายภาพนะครับได้รับลดลงมา สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ ก็คือยังยังไงเราก็ต้องใส่สีเหลืองอยู่ดีนะครับ ไอ้สีเหลืองไอ้ธนูของทูตนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับนะ skill ทำลายของเรานะครับ มันจะเพิ่ม damage scale ให้เราประมาณ หกพัน คะแนนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่สีเซตนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เก็บตัวของสีเขียวครบแล้วนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บสีอะไรดี ผมแนะนำให้เป็นสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ อืม นะครับ รู้สึกว่าคลิปนี้จะพูดคำว่าประมาณนั้นค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไม่รู้ว่ามันติดปากหรืออะไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำให้เพื่อนๆเรารำคาญอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แม่งแก้ไม่หายจริงๆ <laughs> นี่ก่อนจะทำคลิปนะ ผมพยายามแบบเออบอกตัวเองแล้วว่าเฮ้ย มึงอย่าพูดคำว่าประมาณนั้นเยอะนะ อะไรประมาณนี้ นั่นน่ะ พูดอีกแล้ว <laughs> นะครับ โอเค ถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่งั้นมันก็จะพูดคำว่าประมาณนั้นไปทั้งคลิปนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นก็เจอใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า <laughs> พูดแม่งอยู่งั้นแหละนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายจ้า